สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้อยู่กันใน Roblox นะครับ แม่ผมก็อยากกลับมาเล่นอยู่นะพอดีแต่ผมมีปัญหาเรื่องเน็ตมากนิดหน่อยเลยไม่ค่อยได้กลับมาเล่นสักเท่าไหร่ แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาเล่นแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ใน map ตามเนี้ยตามที่มันกำลังโหลดเนี่ยตามชื่อ map นี้แหละครับ เอาละนะครับ map นี้เป็น map แบบแนวแบบ camping อะนะ แต่ไม่ใช่แบบแนว camping เนื้อเรื่องนะเป็นแบบแนวแบบพักใจอ่ะให้แบบมาตั้งแคมป์เล่นๆเดี๋ยวตัดตอนเข้าเกมเลยครับ อ้าวเกือบลืมไลค์กับ subscribe นะครับ โอเคครับมาถึงจุดนี้เขาจะให้เราเลือกแล้วครับ ซึ่งเนี่ยผมว่า ผมจะเลือกแคมป์สีฟ้า เพราะผมชอบสีฟ้าโอเคสตาร์ท โอ้ โห เรามาตื่นในบ้านเหรอ อ๋อมืดอยู่ มีสระว่ายน้ำด้วย วาย ผมว่านะผมไม่อยากออกแคมป์ตอนเนี้ย
เนซึโกะน้องอยู่ไหน
ผมจะรอออกตอนเช้านะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าแบบมันจะออกเมื่อไหร่แต่ตอนเช้านะ และรู้แค่ว่าผมไปซื้อของมาแล้วไปลองทดลองเล่นมาแล้วครับ ผมไปทดลองเล่นแล้วซื้อของมาแล้ว ซึ่งของที่ผมซื้อมาส่วนใหญ่ผมก็แทบไม่ได้ใช้เลย แต่เป็นว่าเราจะตัดไปตอนเช้าเลยนะครับ โอเคนะ เอาละครับท่านผู้ชมมันเช้าแล้วแล้วผมต้องการจะออกเดินทางแล้วรถผมอยู่ในสภาพเนี้ย คือมันบั๊กแล้วมันโหลดไม่เสร็จอะรถมันอยู่ในสภาพเนี้ย แต่ไม่เป็นไรครับเราจะขับไปนั่นแหละ เราสามารถไปได้ทุกที่ถ้าเราต้องการไป ครั้งหนึ่งผมติดอยู่ในรถอะ โอเคครับเราจะไปหาที่ตั้งแคมป์กันนะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย
เอาละเพื่อน คนตัดต่อต้องมาตัดต่อตอนกลางคืน
เดี๋ยวผมจะลองปีนเขาไปบินเล่นดูด้วย
ซึ่งง่วงจะตาย รีบๆอัดแล้วกันกูตอนตัดต่อตอนกลางคืนแม่งง่วงนอนชิบหายกูต้องไปตัดต่อตอนเช้าซะแล้ว
โอ้ตรงนี้เหมาะเลยอยาก ตั้งแคมป์ตรงนี้
เพื่อน
ลงจากรถอ่ะ
กูตัดต่อตอนกลางคืนแล้วคนตัดต่ออย่างตัว
โหเมื่อกี้กูนึกว่ากูจะติดอยู่ในรถซะละ
ง่วงได้แล้วตอนนี้กูง่วงมากรีบๆอัด
โอ้ เดี๋ยวปั๊บเป็น first person ก่อน จะได้ดูเหมือนติด เต็นท์ก่อนเลย นี่ แล้วกูจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าด้านไหนด้านหน้าด้านไหนด้านหลังอะ ด้านนี้มั้ง Player Camp โอเค นี่เต็นท์กูเหรอ ทางเข้าทางไหนวะ ไม่ใช่เน้นจากกระตุกเลย What
มันคืออะไร
ผมว่า
บอกกูหน่อย
จุดประสงค์หลักของเกมเนี่ย มันคือจะให้เราตั้งแคมป์ แต่ เมื่อ เราจะไม่อยากตั้งแคมป์เราก็เลยจะมาขับรถเล่นกันแทนนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะซูเข้ามาเป็น first person แล้วก็ขับรถไปครับ ไม่น่าเชื่อเลย แล้วกูต้องมาขับรถแบบนี้นะ ไปเลยครับไปเลยพี่น้อง
ขับไปเลยเพื่อนขับไปเลยเพื่อน
เราจะลองขับรถเล่นกันดูนะครับว่าจะเจออะไรบ้าง
คนตัดต่ออย่างกูรู้ว่า
ขับรถที่สภาพดูไม่เหมือนรถนี่แหละครับ
อีกไม่นานมึงก็จะขับรถตกเหวตายแล้วแหละ
ใครเน็ตดีๆหน่อย ใครเน็ตดีๆหน่อยผมแนะนำให้มาเล่นนะ
ไม่เรียกว่าตกเหวดิตกภูเขาที่โคตรสูงตายแล้วแหละรถระเบิดเป็นขี้แล้วมึงก็ตกโลกตาย
ถ้าคุณเป็นคนที่แบบ มีคอมหรือมีมือถือในที่เน็ตดีๆเนี่ยผมแนะนำให้เล่นเลย
แอบแพ้
ตอนผมเน็ตดีๆผมเล่นผมโคตรชอบอะโคตรเพลิน ตอนคุณมีเน็ตดีๆผมแนะนำให้คุณเล่นเลย โอ้โหทางอะไรวะเนี่ย วัดกูขึ้นมา วัดกูมาไหนวะเนี่ยกูมาบนเขาเฉยเลย วัดกูหลงทางแล้วเนี่ย ข้างหน้ามีอะไร
เปิดเพลงคลายเครียดกันอีกรอบแล้วกันครับ
ไม่มีเหรอ อะไรวะข้างหน้า โอ้ป้ายอะไร อุ้ย เดี๋ยว ที่ไหนวะ ที่ไหนนะ ติเข้า อะไรวะ ทางตรงนั้นก็น่าไปอ่ะ
อย่าบอกนะว่ามึงจะเข้าถ้ำไปอ่ะ
แต่ผมขอไม่ไปนะผมขอบาย
มึงรู้ไหมตอนมึงเข้าถ้ำไปกูตัดต่อเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ผมจะขอขับไปอีกทางหนึ่งนะครับ โอเค
อย่าได้ขับไปเด็ดขาด
ทางนี้น่าจะลงเนินแล้วผมรู้ว่าถ้าผมลงเนินจะสนุกแค่ไหน
เอาละครับท่านผู้ชมตอนลงไปเพลงอย่างมันเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเลย
สับเกียร์หมาเลยลูก วู้ ยังนุกโอ้ วัดผู้ใดนั่นคือผู้ใดโอ้โอ้โอ้เอาอยู่ไหนกูอยู่ไหนเอาอยู่ไหนอยู่ไหน เข้าไปเอากูอยู่ไหน What no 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 กูตก map กูตก map กูตก map วิบอาคา ช่วยด้วย ช่วยด้วยไอ้สัส อุ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ กูอยู่ไหนวะ What กูอยู่ส่วนไหนของป่า หาไป ช่วยด้วยฟิฟอาคา ทับโอ้โหกูไม่มี teleport เออ ชีพหายแล้วกูต้อง warp กลับบ้านไหม ไม่ต้องห่วงครับเรามีสูตรของเราอยู่ นั่นก็คือการ reset ตัวละคร โอ้ยเจ็บคอใช่ไหมเลย เนี่ยถ้าเรากดเดินแบบนี้มันจะเป็นการเดินโง่ครับ เพราะเพิ่งรู้เลยนะ เดินไปเพื่อนค่อยเดินไม่ต้องรีบ ทำไมรถคนอื่น ทำไมรถมันแบบเป็นเงี้ยวะอยากได้รถดีๆอย่างเงี้ย โถ่ย อ่ะ รถเป็นเงี้ย งั้นเราจะลองไปกับเพื่อนๆดูแล้วกัน
มึงจะขับ ไปอีกรอบหนึ่งละเพื่อน นี่กูต้องคอยเปิดเพลงให้แล้วใช่ปะ
เออีอะโบสเอะ
เอ้ย
กิจกรรมเรือ
ก็ได้
เอะ เครื่องร่อนเหรอ เหรอครับ พี่น้อง เครื่องร่อนเหรอครับ จะเอาเครื่องร่อนให้เหรอครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยบินผ่านไอ้นั่นว้ายว้ายกูบินผ่านไม่เป็นว้ายช่วยด้วย ว้าย กูเล่นไม่เป็น
เอาให้รอดเพื่อน
What happening power what happening power what happening ทำไมมันตกอ่ะมันตกไงวะ เฮ้ยผมเล่นไม่เป็นอ่ะ ขับบังคับไม่เป็น โอ้กูตกเฉยเลย กระโดด บินตั้งแต่ what the fuck อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what กูอยู่ไหนวะอ้า
โอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเข้าไปให้
What happening
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ที่บ้าน
power
ก่อนเที่ยง
เนี่ย
What happening power What happening power เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ไหน What กู เอ็กซ์ลอตโต
รอบหน้าไปบินเล่นที่อื่นนะเพื่อนคนตัดต่อสงสารมึง
กูไม่ดีใจเลยเพื่อน จะว่าไปทำไมเราต้องขับรถไปตั้งแคมป์ในเมื่อเราแบบมีอาวุธที่เร็วขนาดนั้น กูแบบไปแคมป์เพื่อนได้ง่ายๆเลยนะ แค่ได้ไปแคมป์ พื่อนไม่ง่ายๆเลย เฮอริเคนเฮอริเคน What? เฮอริเคนเหรอ เฮ้ย บินขึ้นลูกบินขึ้น ขึ้นฟ้าไปเลย อุ้ยบินขึ้นขึ้นฟ้า วู้ โอ้เดี๋ยวขึ้นก่อน อะไรวะเนี่ย แต่เมื่อเราขี้เกียจขึ้นเราก็ได้เวลาดีแล้ว หูศพลอยน้ำอย่าง ไอ้เหี้ยเกมบ้าอะไรวะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้
ถุงนอนดู จะนอนก็นอนไม่ได้ งั้นได้เอาเต็นท์มานี่ ไอ้สัส เดี๋ยวเราดูตั้งแคมป์ เนี่ยมันไม่มีเต็นท์นะมันไม่มีเต็นท์
มันไม่ควรจะมาสร้างอย่างนี้นะเพื่อนคนตัดต่อได้พูดไว้
และดูเราตั้งในบ้านไม่ได้แต่พอออกมาสักนิดตั้งได้ละ คือมึงจะตั้งทำไมวะ คือ บ้านแค่นั้นน่ะ ดอ เข้าทางนี้ โอเค เอาเตียงมาไว้ในเต็นท์ เฮ้ยอย่า pick up อันนี้อะไร กูนอนได้ยัง <laughs> มันก็ อะไรวะมันก็ไม่ต่างอะไรกับมึงนั่งอยู่บนดีกลางป่าไอ้สัตว์เลย เกมหายเหวแล้ววะ เกมนี้ถ้าไม่มีเน็ตคือชีวิตเปลี่ยนเลยซึ่งผมก็ขี้เกียจออกด้วยเพราะกว่าจะเข้ามาได้เฮ้ยนาน
ไอ้นี่อะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
เข้าเล่น จะว่าไปเราไปดูแคมป์เพื่อนๆดีกว่าเพื่อนจะไปตั้งแคมป์ที่ไหนไปด้วยคน
ไม่เสีย
เฮ้ยตามไปไหนอะตามไปตามเพื่อนไปทุกที่ เราตั้งที่ไหนได้บ้าง ไม่ว่าอะไรกันหมด สำหรับอีกแล้วนะ ที่ไหนวะ รอบก่อนเราขึ้นไปใช่ปะ รอบก่อนเราเลี้ยวซ้าย รอบนี้ เราเลี้ยวขวาแล้วกัน รอบก่อนเลี้ยวซ้ายรอบนี้เลี้ยวขวา โอเค เออ
เอ็งต้องพักบ้างนะเพื่อน เอ๋ย
ลัด โอ้ย กูต้องไปทางไหนวะ คลิปนี้ก็ไม่ได้ตัดเลยแหละ ขี้เกียจตัดต่อเลย ทำแบบนั้นแล้วกูขี้เกียจตัดต่อเลย มันจะพาผมไปไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ทางเข้า ไม่วางมาตรงนี้วะ อุ้ยที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนอะเอา จะมุดก็มุด เฮ้ย แค่นี้ yes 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 What you eat it? What?
มีความสุขนิดหน่อยนะ
What? What? Hello. เขาคุยอะไรกันวะกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะ พิมพ์ไปแล้วกัน LOL ฮะ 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 ไปละ อะไรก็ไม่รู้อะ วัดมีเก้าอี้นั่งเรียนหรอวะ กลับบ้านดีกว่า อยู่ยิ่งอยู่ยิ่งรู้สึกไม่ดี เอาละก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูต่อก็ คอมเมนต์มากันได้นะครับ ขอบคุณถ้ามีใครคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะทำให้เลยและถ้าอยากให้เล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ โอเค ไลค์กับ Subscribe และติดตาม บ๊ายบาย